หญิง มื้อนี้ฉันไปกินหมูกระทะมาหลังเลิกงาน แซ่บแซ่บ ฉันก็บ่ได้ไปกินแต่โดนกับหมู่ หมู่ฉันก็จัดไปหมูกระทะ ฉันก็จัดแต่หอยจ้ะ เบิ่งหอยจ้ะ เจ็ดแปดจานเลยจ้ะ มื้อนี้จ้ะ
อร่อยพี่อุ้ม มันดีนะ ของมันดีนะพี่อุ้ม
น้ำจิ้มก็แซ่บจ้ะ บ่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
แน่นมากเลย
น้ำจิ้มสุกี้กว่า จัดเต็ม
ไม่เคยกินหมูกระทะ
หมู่ฉันก็จัดไปสามชั้นสี่ชั้นจัดไป ส่วนฉันก็หอยแครงอย่างเดียว ลุยอยู่ผู้เดียว ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ากันว่าซั่น แซ่บอยู่ผู้เดียว บ่สนใจไผ แซ่บหลาย
ดูไปด้วย
สะใจ
อร่อยจริงๆนะพี่อุ้ม มันไม่แกล้ง อร่อย อร่อยจริงๆนะ
ฉันก็ซดกินอยู่ผู้เดียวเลยนี่
ไม่ใช้มือเลยนะ ไม่ใช้ตะเกียบ
เน้นหอยแครงอย่างเดียว ส่วนหมู่ฉันกับหมูกระทะ ฉันว่าขาดทุนแน่นอน
อร่อยมาก
ฉันเน้นหอยแครง ว้าว หมู่ฉันก็เหมาหอยไป ฉันก็กินอย่างเดียว กินอีหลีค่ะ หมู่ฉันขำฉันไป ก็นั่งกินเฉย ฉันก็บ่สนใจไผ สามชั้นสนจะมา ฉันก็กินสามชั้นต่อ
จริงเหรอ วิ่งออกมา
ซดเป็นซ้อน
คนป่าวิ่งเราไม่
หอยแครงซดเป็นซ้อน คักอยู่กับอีก มัก ถูกใจคักละมันนี่
ทำมาถึงที่นี่ค่ะเรา
ปิดท้ายด้วยของหวานหญิง แซ่บแซ่บ